ก็สวัสดีคนดูทุกคนครับ ก็วันนี้ก็มาแกะ อะไรนะ นะครับ ที่สั่งมาจาก Shopee นะ ก็มาแกะดูว่ามีอะไรบ้างครับผม ก็มาแกะดูพร้อมกันเลยครับ ไอตัวกล่องตัวนี้ผมแกะ ดูไปก่อนแล้วนะครับ มัน ตัวนี้คือเป็นลูกปืนครับผม ก็ ดูในคอมเมนต์ใน Shopee เขาว่า ดีก็เลยซื้อนะฮะ อันนี้ก็เป็น Made in Japan ครับ เราแกะให้ดู ดูว่าจะเห็นไหม นี่ฮะ Japan สองตัวครับ ลูกปืน ข้างข้อ ลูกปืนข้างข้อเหวี่ยง สองตัว แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นก้านสูบ แกะดูก่อน คนเดียวมันเคยครับผม ถ่ายคนเดียวก็จะลำบากหน่อย วันนี้มามืดเลย ไม่ค่อยมีเวลาครับ ทำงาน ทำ ก็เหงาๆครับทำคลิปเล่นๆหลังเลิกงาน ก็ขอบคุณที่ คนที่กด เข้ามาดูด้วยครับ อันนี้ก็ลูก ก้านลูกสูบ ยี่ห้ออะไรเนี่ย เทนกิ ของ อยากใส่ก้านแท้นะแต่สู้ราคาไม่ไหว ก็ใช้ของปลอมก่อน <laughs> คอยดูว่ามันจะเหนียวไหมฮะ เดี๋ยวทำเสร็จจะเอาไป เซตแม่งเต็มระบบ พังก็ทำใหม่ ก็ชุดนี้ ไอ้นี่มันก็เป็นซีลนะซีลทั้งเครื่องเลย ก็ชุดนี้ที่ผมซื้อสั่งมาจาก Shopee ก็หมดประมาณ 1,200 ครับผม รอดูว่ามันจะทนมันจะเหนียวหรือเปล่า นี่ก็ชุดแข้งก็เพิ่งถอดเสร็จ ยังไม่ได้ล้างเลย นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ นี่ ต้องเอาไป ขัดทำความสะอาดนิดหน่อย นี่ครับการ ยี่ห้อนี้ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ คอมเมนต์บอกทีครับผม นี่ 3R TZR มาแกะดูกันครับ ก็อันไหนทำเองได้ก็ทำครับผม ประหยัด ตังค์ในกระเป๋าตัวเองครับ ถึงมันจะออกมาไม่ดีเหมือนช่าง แต่ก็ อย่างน้อยก็ได้ทำเองครับ นี่ฮะ เดี๋ยวแกะดูก่อน มีอะไรบ้างข้างใน แม่งลำบากชิบหาย นู่ เรียบร้อย นี่ก็น่าจะสลัก อันนี้ชิม กี่ตัว ชิมสองตัว โอเค มาดูงานกันครับ ดีหรือไม่ดี นี่ฮะ ก็โอเคอยู่นะ มีประมาณนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาไปให้โรงกลึงอัดก้านให้นะ แล้วเราก็จะมาประกอบกัน ก็ไม่แน่ใจว่าตอนประกอบจะได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่า ก็รอติดตามครับผม เราไม่ใช่ช่าง งูงูปลาปลาไปครับ มาแกะดูซีลกัน นี่ฮะซีล ทั้งชุด ไม่รู้ครบหรือเปล่ามีอะไรบ้าง ซีล ชุดยกเครื่อง TZR TZM ซีลเกียร์ซีลสเตอร์หน้าซีล สตาร์ทซีลจานไฟ ซีลข้อขวา ก็น่าจะครบนะฮะ น่าจะไม่มีอะไร ตัวนี้ มันผมไม่แน่ใจเท่าไหร่190 บาทหรือเปล่าผมสั่งมา นู่นก็เป็นชุดเกียร์ฮะนู่น ก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็ตอนนี้ก็ พยายามจะ ทำเครื่องให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปทำสีโครง ไม่รู้ว่าจะส่งร้านทำหรือเปล่า ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ติชมได้ครับผม